เตะขึ้นไปแล้วไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ เตะจากประตู ลูกสายประตูเล่นใกล้ครับจะบัดตายครับตัดกลางจะเฟสเอาตัวบังได้ โดนลุมกี่โต๊ะเอาจะบัดสวนกันไปก่อน ไป เตะเข้ากลาง ไม่มีใครครับลูกมีใครเลยลูกนี้เจ้ารถเจได้ไหม มาเตะแบบของพยัคฆ์เตะ ลองไว้ได้ทุ่มด้วยตัวโน่ เพื่อนเข้าไปขวางไว้ลูกนี้ยังขนานกันอยู่ออกไปแล้วครับลูกนี้ พยัคฆ์บารมีจะทุ่ม โดยหมายเลข3ทุ่มเข้าให้หมายเลข8กระโดดขึ้นหน้าไปตีตัวโน่มงเข้าไป ยังได้อยู่ที่หมายเลข1หมายเลขกระชากไป จ่ายเข้าตัดกลางให้น้องเน็ก น้องเน็กยังได้บอลอยู่โดนจิ้มออกไปนะเจ้าเอิร์ธ ส่วนเลยหมายเลข8ยิงไปตีเจ้าเอิร์ธอยู่ เอาละครับตอนนี้ ตัวยังมีได้ทุ่ม โดยหมายเลข3ทุ่มหมายเลข8เล่นใกล้ๆโดนจิ้มได้ไหมเจ้า เปลี่ยนทุ่มครับตอนนี้หนองหอยได้ทุ่ม เอาละทุ่มก็ได้ข้ามหัวมาแล้วทันไหม จ่ายให้ใกล้ๆกลางครับกลางหายแล้วน้องหอยเอาละน้องเล็กลงไปน้องเล็กจะไปเข้า2-0โดยน้องเล็ก หมายเลข9ครับ เราอยู่ที่บอลสองคน จะ ปล่อยให้เจ้าผู้ เลิงแล้วตอนนี้เจ้าผู้ยิงไม่ตรงกรอบครับเรื่องนี้ เอาครับติดเจ้าผู้อยู่ ตอนนี้อยู่เจ้าเฟิร์สหมายเลข8โมงเข้าไป เอิร์ธได้อยู่เอิร์ธเลี้ยงบอลได้อยู่เอิร์ธรับไม่ได้โอ้ใจครับผู้ยิงไหมยิง ไปสับ ไม่เข้าครับเรื่องนี้ชนคาน นิดเดียวเรื่องนี้ โดนบีบครับบีบอีกแล้วเดี๋ยวจับยิงไม่ทันแล้วเรื่องนี้ ยังไงครับเรา ติดออกไป เดี๋ยวครับเดี๋ยวหยุดกันครับ คุณเล่นครับ สามคน ตีประสานติด ไหวไหมยังไหวอยู่ครับตอนนี้ไม่เป็นไรครับ เจ้ารถบัสจะทุ่มไกลไหม เจ้าบัส เรียกมาบอลใจพอดเอาตัวบังไว้อยู่ ใจเฟส ไม่ได้ครับโตโน่ได้บอลโตโน่เอาตัวบังไว้ ออกแล้วลูกนี้ พยัคฆ์บารมีได้ทุ่ม โดยหมายเลข8ทุ่มให้เจ้าเฟิร์ส ต่างคนต่างสูงเลยลูกนี้ เจ้าเฟสใจลูกช่างไม่ถึง ติดตาครับติดเอ็กโดนตัวนี้ มาถึงน้องเน็กน้องเน็กทันไหม ตอนนี้โดนบอลโดนตีนด้วยครับลูกนี้ เอาละครับ ประตูสั่งแล้ว ประตูสั่งกำแพง ประตูของกำแพง3 4 คนครับตอนนี้ ดูประตูครับดูประตูติดแน่นๆ ฟังเสียงนกหวีดนะครับฟังเสียงนกหวีดลูกนี้ กำแพงติดแล้วครับ กำแพงติดเลยกำแพงติดเลยครับลูกนี้ ไม่ ปั่นลูกนี้ไปข้ามคานไหมครับ เมตรกว่า ประตูตั้งตีแล้วครับลูกนี้เล่นยังไงเล่นเร็วไหม เล่นยาวครับลูกนี้ เจ้าอูเล็งแล้ว โฉบข้ามหัวไป โอ้โห ตีลังกาสกัดไปก่อน ลูกนี้เจ้าเฟสไปทุ่ม เจ้าเฟสทุ่มให้พอดบอลตัวบังให้เฟสก่อน เฟสไม่ได้ เจ้าระเบิดสวนเข้าไป เช็ดจับบอลได้ ไม่ได้ครับลูกนี้ อยู่ที่พอด เอาละครับได้อยู่ไหม ยิง ยิงโอ้โห ตัดเตะจากประตู พยักโยนขึ้นหน้าไป ติดเจ้าเอสใจเฟสยิง ไล่ทิศทางไล่น้ำหนักเลยลูกนี้จ่ายขึ้นหน้าไป ที่น้องเน็กน้องเน็กคนเดียวน้องเน็กจ่ายขึ้นหลังหมายเลข3หมายเลข3จ่ายเฟสหมายเลข7หมายเลข7พัดล็อกไป1-2จ่ายหมายเลข3โดนติ้มลงไปโดนโตโน่ พยัคฆ์บารมีได้ทุ่มอยู่หมายเลข8หมายเลข8ทุ่มให้ใกล้ๆน้องเน็ก น้องเน็กได้บอลน้องเน็กกระโดดไปโตโน่ตามบอลไม่อยู่ วันนี้ออกไปเป็นลูกคอร์เนอร์ลูกนี้ คอร์เนอร์ลูกนี้หมายเลข8เป็นคนเตะ หมายเลข8เป็นไง หมายเลข8จ่ายตัดเข้ากลางผู้รับจะคุมไม่ได้เอาครับ เล่นเร็วครับเล่นเร็วเล่นเร็วครับเชมป์พักบอลได้อย่าเอาตัวความใหญ่บังอยู่ล็อกไปหนึ่งล็อกไปสองไม่ผ่านครับไม่ผ่าน หมายเลข3ล็อกไว้บังตัวโอ้โหเตะอัดไว้ก่อน เตะจากประตูครับหมายโดยหมายเลข8หวังเตะข้ามหัว กองหลัง ข้ามไปแล้วครับโอ้โหข้ามไปหาน้องแม็กหันเข้าไปผู้รักษาประตูออกมารับไม่สวย ผู้รักษาประตูเล่นง่ายๆให้พอล็อกบังโดนกินสองครับลูกนี้ยังไม่ออก น้องหอยเปลี่ยนตัวเจ้าเฟสออกมาเจ้าฟิวเข้าไป ไปยังไม่มีลูกตีน้องเล็กน้องเล็กยิงโดนสกัดมา เอาละเจ้าแชมป์ความใหญ่ได้ไหม จิ้มเลย ไม่ได้ครับผู้ได้อยู่ครับโอ้โห พยัคฆ์บารมีเพิ่มใหม่ด้วยจีเจ้าเฟิร์ส จ่ายให้น้องเน็กน้องเน็กล็อกไปติดตัวโน่อยู่ ไม่ได้ครับจ่ายขึ้นไป ได้ทุ่มครับน้องหอยได้ทุ่ม น้องหอยได้ทุ่มครับ น้องหอยทุ่มเลยเจ้าเอิร์ธ เปลี่ยนให้ตัวโน่ทุ่ม เอาแล้วดูวิ่งกันมาทุ่มทิ้งไว้ทันไหม ยังไม่ทันครับดันได้อยู่ดันได้อยู่ไหม เจ้าเอิร์ธได้ล็อกเจ้าเอิร์ธล็อกหนึ่งล็อกไป ใจหูล็อกใจสู เอาครับหูได้อยู่ครับหูได้อยู่ได้ไหม ยาวไปครับลูกนี้ จ่ายเขาตัดกลางเสร็จเอิร์ธใจ พอล็อกไป เอาครับยัง เอาก่อนน้องหอยได้ทุ่ม น้องหอยได้ทุ่ม ทุ่มให้พอด ฟู โตโน่ตัดกันจะฟูทันไหมทันอยู่ เอาแล้วก็เดินบีไปแล้ววันนี้น้องหอยเดินบีไป สวนขึ้นไปเสร็จเจ้าเอิร์ธมองไปพอตัดมาได้เจ้าฟิวได้วนอยู่เจ้าบอลล็อก ฟิวล็อกไปฟิวตัวบังได้อยู่ครับตอนนี้เจ้าบอส ครับบอสจิ้มไป โตโน่สกัดเอาไว้ก่อนยังไม่ออกครับลูกนี้ยังทำอยู่ครับลูกนี้ เอาโดนตัดออกไป สาดขึ้นหน้าไปตรงนี้ทำไหม ไม่ทันครับลูกนี้ เตะจากประตู เตะจากประตู เล่นง่ายเล่นสั้นหรือว่าโยนยาวลงไหน ท่านี้โยนหน้าเลยครับ เจ้าฟูเล่นไกลครับให้โตโน่ โตโน่ล็อกไว้โตโน่จ่ายให้โดนสกัดเอาไว้ก่อน หนองหอยได้ทุ่มที่โตโน่ วิ่งแล้วลูกนี้จ่ายให้วิ่งยังได้อยู่ จริงโอ้โห นิดเดียวครับลูกนี้ นิดเดียวครับ ยิงเสร็จเปลี่ยนไปเลย เนี่ย พีเมียลงมาแล้วครับ น้องแม็กได้บอลน้องแม็กออกก่อนโอ้ยจับบอลไม่ถึงครับ เอาละครับโตโน่ โตโน่โดนคุม3ยังไม่เข้าได้อยู่ทีเมียเตะซ้ำเข้าไป ได้ไหมจะพัดโดนล็อกไปเลยจิ้มไป ไหนไหม23 23เลี้ยวมาแล้วไม่มีอะไรเข้า23ปุ๊บกันโกซับโกไม่ได้จะเอิร์ธตะคบไปก่อน พยัคฆ์บารมียังได้ทุ่มอยู่โดยหมายเลข3ทุ่มให้เจ้าเฟิร์ส พีเมียได้ไหมพีเมียกระตุกไป ยังได้อยู่ที่หมายเลข3จิ้มเลยได้โอ้โหยังได้อยู่ครับ โอ้ไม่ทันครับลูกนี้ น้องหอยได้ทุ่ม แล้วครับเล่น ต่อไปครับตอนนี้จะเฟิร์สกระโดดเข่าไปจะฟอสอยู่ จะฟีจะง้างยิงไม่ได้ครับลูกนี้ เอิร์ธจิ้มออกมาก่อน หมายเลข3พยัคฆ์บารมีทุ่มไปให้น้องแน็กน้องแน็กเอาตัวบังเอิร์ธขับมันเอิร์ธแยกได้ครับเอิร์ธเอาตัวบังได้สุดเอิร์ธล็อกไปหนึ่ง เอิร์ธใจกับทางใจให้ฟิวลงบอลทันไหมไม่ทันครับลูกนี้ น้องหอยยังได้ทุ่มอยู่ ได้ฟาวล์ครับลูกนี้ โตโน่ได้ฟาวล์ลูกนี้ยิงไหม เจ้าฟิวครับ เตะจากประตูหมายเลข8พยัคฆ์บารมี เตะขึ้นมาเลย พีเมียเตะบอลเข้ามาเลย เอาละถูกให้น้องเน็ต พี่เบย์สวนจากเลย ครับไม่ให้ผ่านง่ายๆครับจ่ายให้น้องเน็ตอีกที น้องเน็ตตัวบังไว้ได้อยู่ จ่ายปากกาให้เฟิร์สยิงเจอสันออกมาได้ พยัคฆ์บารมีได้เพิ่มอยู่ แดงไม่มีทั่วไป จะบอลเอาตัวบังไว้ได้โอ้โห เปลี่ยนตัวครับ เปลี่ยนพี่ใหญ่ลงไปเล็กสุดในสนาม ลุดแล้วหรือไม่ทันไหม น้องหอยได้ทุ่มลูกนี้ ตอนนี้ ตีไข่แตกได้ไหม เจอเอิร์ธวิ่งโฉบไปแล้ว พยัคฆ์บารมีได้ทุ่มลูกนี้ ทุ่มให้น้องเน็กน้องเน็กตัวบอล เราเอิร์ธจิ้มไว้ก่อน พยัคฆ์บารมีได้ทุ่ม ทุ่มให้เพิ่มน้องเน็กไม่ได้ครับจะบอลสวนเข้าไป ติดจะเฟิร์สยิง เจ้าโห super save ไปลูกนี้โดนปัดเต็มมือโอ้โห หมายเลข8ได้บอล พี่ใหญ่ โอ้โหเจ้าบอสครับเจ้าบอสมาไง เจ้าบอสจ่ายให้เบอร์15พี่ใหญ่ล็อกโอ้โห บอสได้ไหมหลุดมาแล้วพยัคฆ์บารมีตอนนี้เตะเข้ากลางต่อการลงได้ไม่ทันไหมไม่ทันแล้วลูกนี้ เตะจากประตูครับลูกนี้ ผู้รักษาตัวสาดยาวให้ตัวนกวิ่งหรือเปล่าตัวโน่ เอาสาดไปแล้ว เข้าหัวไปแล้วสลับไป เฮ้ยได้ไหมเอาแชมป์ตัวไปอยู่ เจ็บโอ้โห นิดเดียวลูกนี้ หมายเลข8พยัคฆ์บารมี เตะขึ้นได้อีกที ติดเจ้าเอิร์ธ โดนน้องแน็กเอาหน้าแล้วโอ้ยังได้อยู่แข็งแรงมาก เอิร์ธเตะออกไว้ก่อน พยัคฆ์บารมีได้เพิ่มครับ เอาแล้วครับเอานี่พยัคฆ์บารมีไปทุ่มไปน้องแน็ก น้องแน็กได้ไหมผู้สามตัว มาแล้วครับตอนนี้พี่ใหญ่ไปพี่ใหญ่กระชากพี่ใหญ่กระชากไปพี่ใหญ่กระชากแล้วจ่ายให้กับฟิว จ่ายให้ ฟิวจ่ายให้บอสล็อกหนึ่งล็อกออกข้างไปเลยลูกนี้ หมายเลข23พยัคฆ์บารมีจะทุ่ม แต่ให้หมายเลข27 ทุ่มขึ้นหน้าไปแล้วเจ้าเอิร์ธตัดก่อน หมายเลข7ทุ่มอีกที ติดเจ้าเอิร์ธอีกแล้วน้องเน็กได้บอลน้องเน็กพลิกได้ไหมไม่ได้ให้เจ้าเฟิร์สโอ้โห super save อีกแล้วครับลูกนี้ สาดยาวแล้วบอกเลยให้โตโน่โตโน่ ได้ไหม ได้ครับตรงนี้ยังได้ทุ่ม น้องหอยได้ทุ่มตรงนี้ ทุ่มเข้าไปหน้าโค้ไม่ได้ครับตรงนี้เตะมาเลข8เจ้าเอิร์ธไล่ใจให้โตโน่โตโน่ใจเข้าเต็มที่ใหญ่ไม่ทันแล้วเลย หมายเลข3ที่ยังไม่ได้จ่ายขึ้นหลังมา27 27ตัดเข้ากลางโตโน่ตัดบอลได้ หมายเลข27ทุ่มของพยัคฆ์บารมี ทุ่มไปติดเจ้าเอิร์ธ เอิร์ธของบอลได้ เอิร์ธสับไปโดนจิ้มไปก่อนน้องหอยได้ทุ่ม โดนเจ้าเอิร์ธเจอเรือใบอุ้มเร็วให้ฟิว ฟิวจ่ายให้พี่ใหญ่พี่ใหญ่เตะเข้ากลางไม่ทันครับลงเลยหมายเลข8พยัคฆ์ โตโน่ตัดคืนได้เลย โตโน่จ่ายให้บอสบอสโดนลุกแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ หมุนตัวพลิกไปได้สองคนเลยโอ้โหลูกนี้ กำลังฝึกหัดครับลูกนี้ โตโน่จ่ายเข้ากลางพี่ใหญ่ยิงยิงยิง ยิงทำได้ไหมทำได้ไม่ได้ครับลูก โกตะคุบไม่ได้โกสาดยาวไปให้ที่หวังน้องเน็กน้องเน็กทันไหมน้องเน็กเป็นโคมแล้วอยู่พี่เลี้ยงครับโอ้โหน้องเน็กขึ้นหลังให้เจ้าเฟิร์ส เจ้าน้องเน็กได้อยู่น้องเน็กได้ครับเดี๋ยวโดนขึ้นเอาได้อยู่ครับน้องเน็กเตะให้เฟิร์ส เพื่อของมาได้ ก็เตะเจ้าฟิวเอาใจแชมป์เอาแล้วสูได้ทิ้งไว้ทิ้งได้ไม่ได้ครับโดนสองครับลงเลยเจ้าเฟิร์สจับความบอลได้ เจ้าฟิวได้อยู่พี่ใหญ่ครับโอ้โหโอ้โห เอาอีกครับ หมดเวลาการแข่งขัน ครับเกมกีฬา